ตัวนี้นะที่สวยอยู่ในปลากัดมีนะฮะ ผมได้แล้ว ใช่ ใช่โอ้โห มันใช่แล้วครับ ตัวนี้เป็นสีออกสีฟ้านะว่าลักษณะ เป็นปลาที่สวยงามมากครับ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย
สภาพหมายครับ คุ้มค่ามากครับที่ผม มา เมื่อคืนผมนอนตี 4 กว่านะ เพื่อว่า ลบ ข้อมูลในโทรศัพท์นะครับ เพื่อว่าจะมาได้ถ่ายคลิป นะ ผม คิดไว้หลายวันนะว่าจะ มาหาปลากัดป่าภาคกลางนะ แล้ว มัน มีวันนี้วันเสาร์อะผมก็เลย หาเวลามาช้อนดู นี่ครับตัวเมียอีกแล้วนะฮะ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
Wow.
สีแดงสวยมากครับ ตัวนี้สี ผิวมันสีดำนะ ผิวสีดำเครื่องยาวนะ คาดว่าจะเป็นหางโพเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ แมงเข้าปาก ไม่ไหว ยุงนะ เรามาหากันต่อฮะสมัยนี้นะฮะ หาปลากัดใจกลางเมืองนนทบุรีนะฮะ เป็นนาบัวนะฮะ สุดยอดครับ เราได้ตัวผู้ที่ตัวใหญ่ๆหลายตัวแล้วครับ ตรงนี้ที่สวยนะ แล้วก็เราก็เจอโหวดนะ แต่มันน่าจะเป็นโหวดปลากิมนะ นี่ครับโหวดนะ น่าจะเป็นโหวดปลากิมมากกว่า แล้วก็เราเข้ามามัน ช้าไปครับ เราก็เกรงใจนะจริงๆเป็น เขาเรียกว่าเป็นนาบัวนะ แต่เขาไม่ได้ เก็บดอกบัวอะไรแล้วครับเฮ้ยมันกระโดดลงมันอยู่บนใบบัวเมื่อกี้ นี่ครับโอ้โหสุดยอด ตัวนี้เครื่องเหมือนปลาหม้อเลยครับ เขียวหลังเขียวนะ
Wow.
ครีบสีฟ้า นะครับ นี่ครับแดงทั้งตัวเลยครับ โอ้โหสุดยอดครับ ปลากัดป่าแก้มแดงนนทบุรีฮะ เรามาหากันต่อนะฮะตอนนี้ผมเลิกหมดแล้วนะฮะ ผมไม่ได้เตรียมชุดเตรียมอะไรมาครับมาชุดแบบหล่อๆมาเลยครับ แล้วก็มาลุ้นนะฮะตรงนี้เป็นลักษณะที่โล่งๆหน่อยนะ ลุ้นกันนะฮะ วอร์ดไม่มี ช้อนอย่างเดียวครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหปลาช่อนครับ ปล่อยนะ นี่ครับเราต้อง ช้อนมาจากขอบเลยครับ นี่ครับ เราได้อีกแล้วครับ
Wow.
เราได้อีกแล้วครับนี่เห็นไหมครับ เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆเยอะจริงๆครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะสู้ปลากัดทางอีสานไม่ได้นะปลากัดอีสานตัวใหญ่จริงๆครับ มาลุ้นกันต่อนะว่าเราจะได้ปลากัด ตัวสวยๆใหญ่ๆไหมนะฮะ ตรงนี้นะฮะ นี่ได้อีกแล้วฮะแต่ว่าเป็นตัวเมียนะตัวนี้ นะครับ โอ้โหได้ปลากิมครับตัวผู้ตัวนี้ครีบสีฟ้านะฮะแต่ตัวเล็กนะฮะ นี่ครับ ปลากัดป่านนทบุรีครับปลากัดป่าภาคกลางครับ ปลากิมนะฮะ ตรงนี้ที่สวยนะแล้วผมจะกดลงไปครับแล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบนะฮะ นี่ครับ เราได้อีกแล้วครับเห็นไหมครับ ทั้งตัวผู้ และตัวเมียเลยครับ คุ้มมากครับแหล่งนี้ครับ ตัวนี้สีมันจะเกล็ดมันจะถี่นะเกล็ดมันจะถี่แล้วก็เกล็ดเนี่ยมีความเป็นสีเขียวมากกว่าหลายๆตัวซึ่ง ตัวอื่นๆเนี่ยผิวของปลากัดที่นี่ฮะมันจะเป็นสีดำครับแต่ตัวนี้ผิวมันออกสีแดงครับ แล้วก็เกล็ดสีเขียวครับ ตัวนี้ถือว่าสวยนะแต่ตัวเล็กนะฮะผมจะปล่อยนะฮะภาคอีสานเพราะว่า มันเป็นต้น ไหลบัวไอ้ทางบัวครับ นี่ครับเราได้ทั้งปลากิมและปลากัดนะ โหสุดยอดครับ บ่อยนะ เรามาฝั่งนี้ต่อนะฝั่งนี้ต่อ ผมอยากได้ฝั่งนี้สักตัวนะว่าลักษณะสีมันจะเป็นยังไงครับ เราเห็นสัญญาณนะจะเป็นปลากิมครับ ไม่มีเลยฝั่งนี้สุดยอดมากสุดยอดที่มันไม่มีฮะ แต่ปลาไหลมีแน่ครับฝั่งนี้ปลาไหลมีแน่ครับ ไม่มีครับไม่มีจริงๆครับฝั่งนี้ เราย้ายมาฝั่งนี้นะต่อฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่สวยครับแล้วก็มีเทนนินของ ต้นกล้วยครับหยวกกล้วยฮะ แล้วผมเชื่อว่า ปลากัดชอบอยู่ครับ ปลากัดชอบอยู่ครับโซนนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ผมบอกแล้วครับว่าปลากัดชอบอยู่และตัวสวยด้วยครับ
Wow.
นี่ครับ ช้อนแค่2ทีครับแล้วก็เราก็ได้ปลากัดนะฮะ ตัวสวยครับตัวนี้ตัวสวย หางโพนะ รางน้ำยาวครับ ลักษณะโดงเนี่ยผมกระโดงเนี่ยผมยังดูไม่ชัดนะเพราะมันหุบไว้นะ นี่ครับ ผมช้อนตรงนี้ไป2ทีฮะแล้วก็ได้ปลากัดมานะแล้วเป็นตัวที่สวยนะ ผมจะช้อน ลึกลงไปหน่อยนึง โอ้โห นี่ฮะ ปลากิมฮะ ตกใจหมดเลยฮะ ตกใจจริงๆฮะ นี่นะทำไมถึงผมบอกว่ามีปลากัดเพราะว่ามันต้นกล้วยนะมันล้มลงไอ้พวก ไอ้ใบกล้วยอะไรพวกนี้ครับแล้วมันทำให้มีแทนนินซึ่งปลากัดเนี่ย ชอบครับ ตรงนี้นะผมเชื่อว่ามีนะผมลอง ช้อนดูครับ โอ้โห นี่ฮะ ได้เลยนะ ปลากิมฮะ โอ้ตัวใหญ่ด้วยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันยังไม่ใหญ่เท่าปลากัดปลากิมภาคอีสานครับ เรามาลุ้นกันต่อนะฮะว่าเราจะได้ ปลากัดไหมนะฮะ ปลากัดตรงนี้เยอะมากครับเป็นนาบัวนะฮะนนทบุรีครับ จะมาลุ้นกันต่อนะฮะว่า เราจะได้ปลากัดตัวสวยๆไหมฮะ ไม่มีครับ โอ้โห นี่เห็นไหมครับ
Wow.
ตรงนี้ครับโอ้ได้อีกแล้วครับ นี่ครับ ปลาที่นี่ตะเกียบยาวมากครับตะเกียบยาวจริงๆแล้วก็ลักษณะหางโพเครื่องยาวครับสวยจริงๆครับตัวนี้สวยจริงๆสวยมากครับ องค์ประกอบครบเครื่องครับ ใครที่ซื้อปลากัดแล้ว เป็นปลากัดป่าถูกๆเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อแพงๆหน่อยครับเมื่อก่อนนะครับผม ประมาณ18 ปีที่แล้วอะ ผมขายตัวละ100นะปลากัดป่านะ เดี๋ยวนี้มันเหมือนรู้สึกว่าในกลุ่มมันราคามันจะถูกนะแต่ผมมองว่ามันควรมีราคามากกว่านี้เพราะมันหายากครับหายากขึ้นทุกวันครับ ตรงนี้มันน่ามีนะน่ามีมากเพราะว่ามันมี ใบกล้วยอะไรพวกนี้ครับโอ้โห เราโดน โอ้โหเราเหมือนว่ามีอะไรเข้ามา นี่ฮะ ตัวเมียครับ เสียดายครับ ไม่ใช่ตัวผู้แต่ผมว่ามันน่าจะตัวผู้มันก็ต้องอยู่แถวๆนี้แหละ เรามาลุ้นกันต่อนะฮะ และตรงนี้เป็นเป้าหมายต่อไปนะฮะ เรามาลุ้นกันต่อนะฮะว่าเราจะได้ปลากัดตัวสวยๆไหมฮะ เป้าหมายของผมก็คือว่าหาปลากัดตัวสวยนะ ตัว ดิ้นมันเข้าตาเมื่อกี้ ตรงนี้ที่สวยมากครับ เป็นลักษณะของป่ากล้วย โคนกล้วยฮะ แล้วก็ มันมีเทนนินนะฮะ ใบกล้วยอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ปลากัดมันชอบมาอยู่ฮะ เรามาหากันต่อนะฮะ เอาตะกร้าก่อนนะ หวดไม่มีเลยครับ หวดหายากมาก ตรงนี้ที่สวยนะ ที่สวยมากครับ แล้วผมก็จะช้อนลงไปเลย ไม่มีครับ ไม่มี หายากครับตรงนี้